กราบก้มพคมเบื้องยุคลบาท อศิรพาธโสมนัส พิพัฒน์ผล เฉลิมพระชนมพรรษาภูวดล มิ่งมงคลล้ำเลิศประเสริฐการ 28 กรกฎาคมอุดมเลิศ แสนประเสริฐเกริกไกรแผ่ไพศาล พระบุญญาเลิศล่าสุธาทาน อภิบาลคุ้มเกล้าผองชาวไทย ดังมิ่งขวัญดวงใจหทัยราช มิ่งขวัญชาติชื่นชมสมสมัย พระยศยิ่งยืนยงดำรงชัย พระเมตตาปรากฏไกลในสากล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสุข นิรทุกข์นิรภัยในแห่งหน ศาลยุติธรรมถวายชัยยมงคล บันดาลดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา พร้อมคณะผู้บริหารศาลยุติธรรม และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม